เบิ่งหันตา 1000% เนาะ อันนี้แอ๊ดเทวดา คู่เมื่อวานนี่วะ
เปิ้ล
บ่แม่นโอเคนะ
นครบาล
บ่แม่นนะครับผม แต่ว่ามื้อวานหวานเจี๊ยบนะครับ
อายุหลายปานใด
เป็นจังได๋ปวด
1,000 บาทก็ไปรอดยังไงนะ
แอ๊ดเทวดาเคลื่อนพลเข้าฐานแล้วนะครับ ตอนนี้ บนฐานยังตกแต่งบ่ยังแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าบั้งไฟบั้งเมื่อกี้ขึ้นไปแล้วนะครับ
นะ ได้รอด 1,000 บาท เขียนชื่อพระนำเด้อ ทีมงานคุณหารค่าให้กันเด้อ
เราก็แอบถ่ายน้องฟ้าใสไปก่อนนะครับ น้องฟ้าใสคนสวยนะครับ เรียนหนังสือก็เก่งนะครับผม
เอาเป็นว่าในตอนนี้นะครับ เพิ่งจะได้ 140 นะครับ ตำแหน่งกะแถวๆ พระจันทร์พี่น้อง
วางหางเอ๊ะนะครับ ทีมงานแอ๊ดเทวดา กำลังสิชักลากบั้งไฟขึ้นสู่ฐานนะครับ
แต่ต้องเวลาสุดท้ายนะครับ
เอามาซอยชักลากทีมงานแอ๊ดเทวดาด้วยกันมั้งนะ ข้างหน้าหลายๆ คนนะครับ มาซอยกันเดินเริ่มมันจะทำนะครับ ทางน้องบีม น้องบีมร่วมบริจาคอีก 1,000 บาท มันอยู่ยังไงก็รอดถูกไหม เขียนไหนล่ะ จำได้บ่ล่ะ น้องบีมนะครับ 1,000 บาท อันนี้เพิ่นซื้อเพิ่นสวยเพิ่นซ้อนเด้อ แต่ว่าของคนเลี้ยงหนูซื้อถ้วยอย่างเดียว ห้ามซื้อซ้อน ซ้อนมันหลายแล้วอยู่บ้าน 1,000 บาทครับ <laughs> โอเค ทีมงานน้องบีม
วีเวิร์นวีมาคือเก่าเหรอพี่น้อง
ผู้บ่ประสงค์ออกนามอีก 200 บาท มันอยู่ในใกล้กับกระดาษมาโลด บ่รอดสิพาหาเงินเข้าวัด ใส่กรอกหน้าฐานอีก 100 บาท เขียน ที่มาทั้งหลังพี่ บ่ประสงค์ออกนาม 200 แล้วก็ใส่กรอกหน้าฐานอีก 100 บาท บุญผลา 200 เดี๋ยวหาเงินเข้าวัดก็ได้ก็ได้ บุญ
ถ่ายสียาวๆ แน่นะครับ มอบ
บุญผลา 200 ครับ
คลิปนี้ให้ FC ชัยยานะครับ และ FC แอ๊ดเทวดาสู่ผู้สู่คนนะครับผม
ขออนุญาตเด้อไอ้รอด
จริงๆ แล้วลุงหลอดต้องกลับบ้านตั้งแต่บ่ายนะครับ เนื่องจากรอถ่ายแอ๊ดเทวดาลุงหลอดก็เลยต้องอยู่นะครับ เพราะว่ารับปากชัยยา FC ชัยยาครับนะครับ เพื่อที่ถ่ายแอ๊ดเทวดาให้เพิ่นเบิ่ง ลุงหลอดก็สิได้กลับค่ำนะครับ ลุงหลอดสายตาบ่ดี เอามอไซค์มาก็สิคอยกลับนะครับผม หลังจากบั้งไฟบั้งนี้ลงแล้วก็สิ
ตึ้ง 305
บ่ธรรมดาเลยครับ ขนาดตำนี้เลยนะ
นะครับ แอ๊ดเทวดา
ผู้ใดมา
อันนี้คือน้องฟ้าใสคนสวยนะครับ มื้อนี้เบิ่งหันจาวเนาะ โอ้ย ว่ากำลังสิแล่นมาแล้ว <laughs> นะครับ จาวก่อนนะครับ กลับไปใหม่นะครับ วันนี้ขอให้หมานนะครับ เป็นไดเบิ่งนี่ เบิ่งนี่ คู่มันเบิ่งหันอยู่บ่ คู่กันอยู่บ่ หรือคนละอันเลย เบิ่งหันตา 1000% เนาะ อันนี้แอ๊ดเทวดา คู่เมื่อวานนี่วะ
เปิ้ล
บ่แมนโอเคนะบ่แมนนะครับผมแต่ว่าเมื่อวานนี่หวานเจี๊ยบนะครับ
นครบาลบวกเก่งเจริญ ร่วม
อายุหลายปานใดแล้วนี่
วันนี้สิเป็นจังไดโปรดติดตามนะครับผม
บริจาคซื้อทัพพี
อายุหลายปานใดแล้วครับนี่
300 บาท
ผู้ใดคน
เขียนได้
นี่แล้วมือต่อนี่อายุหลายปานใดน้อง
น้องฟ้าใสหรือมือต่อ
เก่งจะเริ่มเขียนได้คุณงานแต่ก็พอเด็กครับ
ฟ้าใสนี่ 15 ปี
15 ปีนะครับผม
เป็นน้องของ มือต่อโพธิ์เจริญ1ปี
แมนบอ15 ปีครับน้อง
15 ปีกับ16ปี
ฟ้าใสนะครับ 15 ปีขึ้นม .4 บ่หรือขึ้นม.3
เดี๋ยวมื้อหน้าเอามาเคลียร์กัน ขึ้นม.3
ขึ้นม.3 ปีนี้นะครับผมมารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับกับน้องฟ้าใส
เรามีลูกสาวงามเด้อแอด
ครับน้องทางใช้หนองฮี
นะครับ เรียนหนังสือก็เก่งนะครับผมเดี๋ยวก็สิได้เห็นล่างบั้งไฟปี
ที่พ่อยาม
เรียนหนังสือเก่งๆแล้วก็ไม่เฮ็ดบังเดี๋ยวก็ไม่เฮ็ดบังไฟซอยพอ
นี้ล่างจักบังแล้ว
6 โมงตรงเด้อ6 โมงตรงเด้อเที่ยวสุดท้าย
บ่ท่านได้ล่างนะครับผมตอนนี้ถือต่อหาเงินอย่างเดียวนะครับผม
เอาเลยล่ะเต็ม
5 กิโลละ5 กิโล
ก็ยัง
พูดถึงกันนะ
ตกแต่งอยู่บนฐานคือเก่านะครับผม
เสียตี้ เสียตี้ร่วมบริจาค200 บาทนะ
อันนี้ก็น้องฟ้าใสนะครับ
มากับผม เสียตี้นะครับ200 บาท
อันนี้ก็บนฐานกำลังตกแต่งอยู่นะครับบั้งไฟบั้งนี้ถึงพื้นลุงหลอดกติกลับบ้านทันทีนะครับเดี๋ยวไปเตรียมเอารถไปถ่ายไกลๆอยู่นะครับคาดว่าสิคองามๆนะครับผม
เสียตี้ปืนกล ก็ผมสนยังเป็น ครับผมมาการตลาดของทีมงานคนกามาเสวนานี้แล้วมันจะทำก่อนนะครับมา
สำหรับทีมงานแอดเทวดาครับ เดี๋ยวลุงหลอดจะออกไปถ่ายไกลๆนะครับไปเอารถออกมาจอพร้อมสิครับบังไฟลงกับสิกลับเลยครับ
200,000 กับ 9,000 อยู่ใกล้รอดนะครับนี่ตอนนี้จะได้เลขไหนมาได้ท่าน จะให้
ลุงหลอดมารถแล้วนะครับผม นี่ครับ แต่ก็ถ่ายหลายๆมุมไปเรื่อยๆนะครับยางมาหอดปีกระทายเดี๋ยวไปหอดรถกับสีไทยอีกนะ <laughs> ออกมากับสีไทยนะครับ นะครับกำลังเชียร์ราคากันอยู่นะครับตอนนี้นะครับ เลขพัสดุสีส่งอย่างไรครับ
สองไป
แอดเทวดาครับ ที่ลี่เลย
ไปได้
แอวแข็งเกเรเกเรไปได้เสย
เสียว
องศางามอยู่นะครับ บ่ได้ลมนะครับองศาถนัดเลยนะครับ ทีมงานแอดเทวดา
ออกจากฐานนี้เสียวนะครับแต่ก็ไม่ได้ทัน
เอาละครับ สีคำที่มืดแล้วลุงหลอดว่าสิกลับกะลาปาก FC ใช้ย่าไว้เพื่อสิท้ายคลิปให้เพิ่นนะครับ
มีการได้เสียครับ ต่อ2-1ครับต่อ2-1มีการได้เสีย
รอลุ้นรอเชียร์ครับการเข้าข้อที่เป็นยังไง เบื้องต้นก็ดีแล้วนะครับ ล่างไปนะครับข้อลอยวิปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองครับ
ไปแย่ม
หัวไฟแย้มแล้วนะครับ เบื้องต้นหัวไฟแย้มแล้วนะครับ รอลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นจังไดนะครับ หางดีนะครับเบื้องต้นแก้วนะครับผมซีท่อใดนะครับรอลุ้นกันไปนะครับว่าสิเบาหรือไม่ครับ
จังหวะสุดท้ายตามลงมาแล้วนะครับ ตึงเวลา 417 วินาทีนะครับ รับอึ่งไข่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมหวานเจี๊ยบ ลุงหลอด FC กลับเดินทางกลับมาก่อนนะครับย่านรถติดนะครับผมก็ดีใจนำอาจารย์สร้างนำนะครับ ผมหลอดบไดยูเซียนะครับ เอาใจซอยครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ
แต่ข้านไปหอดผมว่าบ่แล่นมัน เอามันไปลบ บนฐานคือ หนุ่มกทมอาวเถียรนะครับผม นาทีลึกตึกใจกำลังสิเกิดขึ้นออดออด45 80นะครับผมเลขกำกับพัสดุกำลังสิส่ง บังไฟขึ้นสู่ท้องฟ้านะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปว่าสิเป็นอย่างไรครับ
กับใคร เอาเถียง ไปจะแม่โจโชคดี 3 2 1ไป
เอาเถียนหนุ่มกทม
ไปลูกมา
ไป ไปลูกไปดัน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 ไป
ไปเบิ่งกันนะ ชีวิตเลย
ลี่
บอกข้าวแต่ละมื้อ
จังหวะแรกการเดินทางไปได้สบายมาก
ดีมากๆเลยนะครับ
ระบบการทำงานต่อเนื่อง ขอสู่ข้อโจ้
ข้อสู่ข้อโจดีเหลือเกินนะครับเบื้องต้น
เผาออก
ล่างออกเผาออกดีเหลือเกิน
ล้างออกลูกล้างออก โย
สวยงามสวยงาม
เหลือเกินนะครับ ดีแล้วครับเบื้องต้นครับ
50 กว่าแต้ม
แก้วนะครับ รอลุ้นกันไปครับเบื้องต้นดีมาก
ขาดออกแล้ว
ดีน้องกำมาหลายโพดแม่นบ่
หางงอกคือแมงงอนนะครับ
เลวัดดังจอคอ โบอยากปากอยากเบา ลีลาวดีน้องกำมาหลาย น้อง
แดด
เบา รุนแรง
รุนแรง
เลข80 90กินก้อนปัง
กินกิน
ใส่
นี่อยู่
ขาดออกหมุนติวติวเลยบาดเบาเลย
เบาบาด
ภาคกันนะ
ฮะ
เป็น
เบาฮอดเบาหวานขึ้นมาเนี่ย
ตี
ขาดติวติวเบาเลยนะครับ
เบาแบบติ้วเบาเลย
ลุงไม่ได้ใช้แว่นโอ้ยเรียกว่าเห็น
เบา
เอาแว่นดีกว่า
ครับผม
เออแว่นมาไป
โอ้ว่าปัญหา
เดี๋ยวไม่ได้แว่นนะครับ <laughs> อ๋อเห็นแล้วครับพ่อพุ่มพูนี่เอามามา
ใส่แว่นแล้วเห็นรถได้
ใส่แว่นแล้วเห็นโลดวันนี้ลุงหลอดมาครับ มิกมือมิก
300
เห็นแล้วครับชัดเจนครับ370ผ่านไปนะครับหวานเจี๊ยบ
ครับละ
คักของเพิ่นครับ
กินที่บี
เต็มมืออายะ
เฮ้อ
คืนดีก็บอกมาหันแล้ว
แบ่งคนดีเอ้ยแบ่งคนดี
แบ่งคนดี
เป็นน้ำมึงหน่อยย่างมัน บักบ้าว่าลิ้น หางขาดดอกมันละเบากว่าเก่าซะแล้ว
เบากว่าเก่าซะ
แล้ว หางขาดครึ่งหนึ่งบ่ได้อันไอ้วิทย์
ทีแรกมันงอมันดิ้น 400 ผ่านไป
400 ผ่านไป ป๊าด อาวเถียรนะครับ
เลย
แจ๋วนะครับ
กินก่อนบัง
กินก่อนบังครับ
ตามลงมา
ตามลงมา ตึม เสียงดังสนั่น
410
410 วินาที ขอบคุณที่ติดตามรับชม 100 FC สวัสดีครับ